ลิ้นพันบ่ภาคนำบ่ทัน เหียบห้อยเหียบห้อย เหียบห้อยเหียบห้อย เหยียบใส่ตาครับอากอยโอ้คะแนนตอนนี้แปด เอาคะแนนศูนย์คะแนนศูนย์เนาะ ปีนใส่แล้วอากอยจากให้แห้งตอนนี้มาผลวัน กรรมกร ลูกเดียวลูกเดียวเรียบร้อย เรียบร้อยคำแสงชนะไปแล้วตอนนี้เนาะ
ชนะเซตหนึ่ง
หนึ่งเซก สางกูอยู่ไหน
กราบทักทายสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับคำแซงและก็คำซีบานฟรีนเนาะพี่น้อง
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบอร์สุขุสุขคนเนาะ เป็นไรมานี่
วันนี้ ตกมายามแรกๆนะผู้ชมเขามีกิจกรรมเนาะถาก้อยเตต่อท่านผู้ชม เขาคิดคิดคอนเทนต์ไหนว่าสิสิถาก้อยเตต่อ เบิ่งนี่
ฮะ
<laughs> ที่ทีมเฮา
ใส่เกิบได้บ่ได้ได้มวยวัดบ่เสียมวยวัดบ่ได้ได้
เออใส่เกลือก็ใส่เกลือเนาะ
ต้องใส่เกิบนะ
เฮา
เอาใส่กระต่อเขาบ่นี่
สิไปสื่อท่านผู้ชมเฮากำลังจะออกไปสื่อท่านผู้ชม
กระต่อยังบ่มีเดินนะจ๊ะบ่นี่
เดินเนี่ยให้ก้อยฐานเนาะเฮาสิออกไปซื้อกระต่อ
เดินเอาก็เฮ็ดเดินธรรมดาเนาะ
เออเอาเสือฟางเฮ็ดเอาธรรมดาเลยไปเอาออกไปซื้ออันนั้นเนาะ
ไปไปซื้อกระต่อกันบ่
ไปพบพอกันอยู่ห้ามเลยท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งไปเลาะซื้อต่อไป
ไปไป
นี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้ครับตอนนี้ตอนนี้เราก็มาฮอดอ่านาหารอันสิมาซื้อ กระต่อเนาะลูกกระต่อเนาะสิไปเตะแข่งกันในห้องนั่นแหละไปถ่ากันเนาะซื้อน้ำซื้อในกินเนาะออกกำลังกายนั่นแหละท่านผู้ชม ไป กระต่อกระต่อลูกเท่าไหร่
กระต่อทุกคนเนาะ
นี่อ่ะ นี่เด้มีโต ลูก
ราคาเดียวว่าแม่ตัวไล่นี่แม่
ตัวนั้นน่ะคักเลยตัวเทิงมันเตะมวน
เรื่องอย่างมันเบ้า
ฮะ
เบ้า
อะไรเตะ นะทุกคนเนาะคำแซงกำลัง ซื้อมากระต่อ
เบิ่งก่อนก็ได้บ่
เข้าไปเบิ่งอยู่ไหนพุ่นนะ
เอาเบิ่งมาซะ
นักกีฬาคำแสง เลือกไปมืออาชีพอีกเนาะ
นี่บ่
เออตัวน่ะตัวใดก็ได้นะแล้วแต่ ตัวนั้นมันคักแหละตัวใดมันนิ่มๆเนาะตัวนั้นแหละ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งรถเดี๋ยวเมื่อนี่ทุกคนเด้อ เฮาสิโชว์สเต็ปการเตะต่อให้เบิ่งไว้ซั่นซะ
นี่เนาะท่านผู้ชม สามสิบเนาะ
แม่สามสิบแต่บอ
หน่วยหนึ่งสามสิบพันกีบเนาะดูเนาะ หน่วยหนึ่งหน่วยละร้อยซะซะหนึ่งร้อยบาท
สามสิบกับร้อยหนึ่งเนาะ
ร้อยบาท เป็นเงินกีบกับสามสิบพันกีบ
บัตรลักเก็ต
นี่รักเก่ารักเก่า เอ้ยรักเก่ารัก
ราคาก็เติมได้แสงซื้อรถ เติมละเจ็ดได้กันราคา
นี่เนาะท่านผู้ชมเราก็ซื้อแล้วเนาะเราสิกลับไปห้องไปถ่ากันกับอาก้อยนำเนาะก้อยคำซีเนาะเตะแข่งกันนี่
อ่ะลองดูลองดูสเต็ปลองดูเอา
กินน้ำ
ไปได้ไปได้อยู่หนทาง
จะนั้นมันกิ่งออกทางยากเลยไปไปไป
กระบอกสามแก๊ส
ไปไปเจอกันอยู่ห้องท่านผู้ชมเอานี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังสิลงเดินเนาะ
บอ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 
<laughs> สิลงเดินนี่สิเดียวนี่สิเดียวนี่ เอาในได้นี่
เดี๋ยวยัง
สิบสิบบ่
ทิป
สิบสิบพันบ่ สิบพันท่านผู้ชมถ่ากัน <laughs> ไม่ใช่ละบัก
สบายดี
ไม่ใช่ละบักซี
โอเคยังบ่ทันมา
เออนี่เนาะเดินเฮา
ถ่าไปบ่ถ่าบ่ถ่ากูอีกแล้วมื้อนะมึงกินกูได้ซื่อๆเดียว
ให้กูใส่เกิบหรือบ่ให้กูใส่นี่
ใส่
ใช่ป่ะ อันใส่เกิบยังเรียบร้อยเนาะจัง
นี่สิไปซื้อน้ำก่อนหน่อยสิ
จะได้เปิดอันนี้ใส่กันเลยเนาะ
ให้มึงซีไปซื้อน้ำก่อนแม่
เออ มันสิไปบ่เลย
ไป ซีไปไปซื้อน้ำก่อนฮะ
คือคือคนหลุดนี่
มาเชิญมา
โอ้ยออกออกออกกรรมการมึงเป็นนักเตะ
โยน เออที่มันชอบก่อนนี่
เออว่อมว่อมอ่ะ อีกวันหนึงไปเลยบัดนี้
โอ้พอพอ
เปล่ายัง
พาพา ว้า มันพ่อหัวยังเอาหน้าแข้ง
เห็ดของหยอกของหยอก
เออ
มาเดี๋ยวกูยืมอันนั้นเนี่ยโอ้
กู
จะบอกเลยกูเนาะ
กูสั่งชุดมึงนี่เด้
มานี่
โอ้ยพ่อน่าแซงเข้ามานะ
ชน อ้าวออกออกมาจับนี่คุณเช็ดกับมันนี่
มาเยอะ
เฮ็ดเออข้ามเลยข้ามเลย
ว้าย เหยียบชะตาเบิด
บ่ข้ามบ่ข้าม มามาออกมา
มามา ออกไปกรรมการเห็ดคือหลักเตะต่อนี่กรรมการนะ
กรรม กรรมการกัน
เหมือนกูเตะน้ำพง ต่อกูไปชื่อน้ำบอกให้กูเตะ
จะน้อยจะน้อย
มึงเตะบ่เป็น
จำ
เนาะหมู่ครูเนาะตอนนี้เนาะ
มาท่านผู้ชม
เป็นแมตช์หยุดโลกบ่เลยไหน
เอาได้
ฮะ
นี่เอายังนี่
ก็เงินสิบพันเช็คหนึ่งเออ
เก้าเนาะเสียชีพเนาะสิบห้ากิน
สิบห้าคือเก่าเอา
สิบพันเด้อท่านผู้ชมเป็นเป็นพยานเด้อ
เอา
ลังเอาเดินเนาะ
มา เหียบห้อย
ข้าวได้ค่ะ
คำแสงเหยียบ
มาบ่
ฮะ
โอ้ยมึงจะเดินได้เอาลังสิโอ้ย กูอ้อมมือให้มึงฮะ
โอ้นะ
กูอ้อมมือให้มึง มา
เด้อท่านผู้ชม
โอ้ย หนึ่งนับ
คะแนน หนึ่งศูนย์ อาก้อยเสิร์ฟอาก้อย เหยียบอุ้ยเสียบขาด
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท้า
คะแนนหนึ่งหนึ่งเนาะ
มึงอย่ามาเห็นกูโก้จะกูแสน
คำแสงเสิร์ฟ
ห้าห้า
เออ
ออก
เรียบร้อยกรรมการซอย
สอง
คะแนนสองหนึ่งเนาะเสิร์ฟ
กูยอดเลย
ออกเนาะ
สองออกครับ
คะแนน
สองสอง
สองสองเนาะ
อย่ากูอย่าพัวกินเนี่ย
อาก้อยเสิร์ฟ
อ่า หมดแล้ว
อะไร
นับ
คะแนนสามสอง
อ่าหมดแล้วโอ้ยกระป๋องใส่มันนี่ฮะ
มึงก็ปีนมันกูแน่ก่อน ไปน้ำต่อให้มึง
เออกูไปนำต่อพี่นา มีแต่ยังให้เขาเห็นสเต็ปเพิ่นตลอด
อะไรสามสี่
จะได้
สามสี่
อาก้อยสี่วะ
สามถือกูสี่ ยอด อ๋อ
เหลี่ยม
โอ้
ออกบ่สี่
ไม่เท่า
ออกออกออก
มา
เดี๋ยวเส้นออกออกออกต่อทางนั้น
วันนี้เป็น
เอาต่อทางนั้น
บ่มีกติกาเด้ตัวนี้
บ่ได้ คะแนนห้าสาม
วันนี้ต้องเช็ดว่าวบ่
ตกเส้นแม่นออกเลย
กรรมโกงหรือกรรมการ
กรรมการกรรมการห้าห้าห้าสามไป
อา
เสิร์ฟ
โอ้
เกมนี้เถียง
คะแนน
ห้าคะแนนสี่ห้าเถียงเอาไปได้กล้องจับอยู่
ไปบอกที่เพ่ได้ น่า
เพียบห้อยเนาะคะแนนหกสี่เนาะ
นับเซียวกูอัพซีดมึงขนมอมก้อนหนึ่ง
ไอ้ก้อยนำไปแล้วสองหน่วยเนาะตอนนี้เนาะคำแสงตีตื้นขึ้นมาได้บ่บนว่าว่าจะได้ตีนไปแล้วตีนไปแล้วหัวต่ำหัวต่ำขึ้นมาทางมาหาอากอยจับบ่อยู่บนว่าคะแนนห้าหก
อย่าไปเลยปะเนี่ยกูตั้งไว้แล้วเกิบอันนี้มันใส่ไม่ได้มันเป็นเกิบอันนั้นเบเกอร์อีก
คะแนนห้าหกเนาะ
ออก
โอ้ ออก
เข้า
คะแนนหกเท่าเนาะตัวมือ บลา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 บ อู้ อู้ลิขสิทธิ์มาแล้ว
โอ้ ข้ามบ่
ตอนนี้เนาะคะแนนอ่า สิบสองต่อสิบสามอากอยมีสิบสอง คำแสงมีสิบสามตอนนี้เนาะเขาสิเกม
ได้
สิบสามเท่าเนาะตอนนี้เนาะตัวมือตัวมืออีกสองหน่วยเกมเอาไพ่มาก่อนได้ก่อนเนาะ
ไปสาม
สามเอา
กันเสมอกัน
มา
โอ้
สวย อ่าสิบสี่สิบสามเฮ็ดลูกเดียวคำแสง
หนึ่ง
เสิร์ฟ
หนึ่งไป
มา สิบสามเท่ากิน
ก็ไปบ่บ่ได้ไปวะ
หมดแล้วมึงกินแล้วนะบัตรไอ้บัตรเดียวนี่
สี่เอานี่กิน
มา
เสิร์ฟกินนี่
ลูกเดียว ลูกเดียวกินลูกเดียวท่านนะ
บุความ
แน่เลยนะ
เอา
เลยละ
ตาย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  เอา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 ไป ลูกเดียวลูกเดียวเรียบร้อย เรียบร้อยคำแสงชนะไปแล้วตอนนี้เนาะ
ชนะเซตหนึ่ง
หนึ่งเซก <laughs> สางกูอยู่ไหน
ไป แข่งไหม
อ่ะ พักผ่อนหันละที่ อันนี้ตอนนี้เนาะเซกที่สองเข้ามาแล้วเนาะ เป็นอ่าอากอยเสิร์ฟเลยตอนนี้เนาะเอ้าคะแนนศูนย์ศูนย์อากอยเสิร์ฟ เหียบห้อยเหียบห้อย นำไปแล้วหนึ่งคะแนน
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
เอากูฟรีอีกเลย
คำแสงเสิร์ฟ
ออกอีก
จิกไทย
ยากรรมการหรือยังอะดิฮะ
กรรมการซอย คะแนนสองศูนย์
ซอยกูห้าสแต็กยัง
ซอยแล้วหมูคู่
บักขี้แมน
คะแนนสามศูนย์ เจ็ดกินเด้อเจ็ดกินเด้อ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองนี่ใส่ มันกินเออหนึ่งสองเนาะ
หมดเลยดิ
มันจะได้
เข้ามา
โอ้ตาคิดว่าตา
โอ้มีกองเชียร์ คะแนนสองสอง
เดี๋ยวเผื่อดีเด้อถิ่มเหงื่อสาด
เท่านั้นแหละ
คะแนนเสมอสองสอง
กูจะเตะใช่มึงมัน เอออย่าออกไปนอกอ่า
ต่ำมาเร็วเหมือนได้เลยวะ
คะแนนสามสอง มึงไม่ได้กินกูดอกกูเอามือให้มึง
คะแนนสามสองเสิร์ฟ
อ่า
เหียบห้อยคะแนน สามเท่า
ลีกนะ
สามเท่าเว้ยอันนี้ตอนนี้เนาะเช็คที่สองคะแนนตอนนี้อย่าพอเสิร์ฟเด้อ คะแนนตอนนี้อากอยอยู่ที่
สิบสาม
สิบสามคำแสง อยู่สิบแต้มเนาะตอนนี้เนาะอากอยนำไปแล้วสามคะแนนเสิร์ฟ
โอ้ เลิกเหยียบมันด้วย
คะแนนหนึ่งสาม ออกไปเพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้คำแสงตีตื่นขึ้นมาแล้วคะแนนหนึ่งสองคำแสงเสิร์ฟ
สองสาม
เออสองสามไปแล้ว ช่วยหนึ่งสอง อาก้อยสิสามารถปิดเกมได้บ่เพิ่นว่า เอ้าเอ้าคำแสงเป็นไงเป็นยังไงเหียบห้อยตอนนี้คะแนนสี่สองเพิ่นว่าเนาะอาก้อยลูกเดียวปิด คำแสงนำมาติดๆเนาะว่าสินำได้บ่เสิร์ฟ เหยียบใส่ตาก้อยเพิ่นว่าคะแนนสามสี่เอ้าลูกเดียวทันลูกเดียวกินเพิ่นว่า มา เสิร์ฟ ปิดได้บ่ปิดได้บ่อากอยลูกเดียวลูกเดียวจิกลงไปจิกลงไปโอ้โหเกาะขึ้นมาเพิ่นว่าเกาะขึ้นมา ปีนใส่คำแสงเหียบห้อยเซ็กที่สองเนาะ ผู้ตอนนี้เนาะอากอยชนะ
เสมอ
สองเซ็กเนาะถือว่าคนละคนละหนึ่งเซ็กเนาะมาเซ็กที่สามต่อเลยเพิ่นว่าบ่ต้องมีการพักผ่อนเลยทีเดียว
มา
คะแนนศูนย์ศูนย์ คำแสงเสิร์ฟ เอออากอยว่าจังให้แล้วเตะลูกเตะมุมเพิ่นว่ามึงใดนี่คันเตะบานเขาสิเอิ้นว่าลูกเตะแจ๋เนาะ คะแนนหนึ่งศูนย์ อากอยเสิร์ฟ เช็คที่สามเช็คที่ซ้ายเนาะ
มันยองอย่างเดียวเนี่ย
เหียบห้อยอุ้ยคะแนนหนึ่งศูนย์เออหนึ่งเท่า เสมอเนาะตอนนี้เนาะ อ้าวไผเป็นไผเสียคำแสงหรือเสียอากอยก็จังว่ากันไป เอ้ยเสียบขาดลูกนี่เนาะ คะแนนสองหนึ่ง ปู้อันยาอากอยเพิ่นอยากยิ้มจนเห็นแขวเพิ่นว่าเพิ่นได้กินเด้ <laughs> คันเพิ่นบ่ได้กินก็คิ้วจู้กันเพิ่นว่า <laughs> เอ้าคะแนนสองหนึ่งเสิร์ฟ
มาเล่นอยากเล่นหักอย่างเดียวเนี่ย
เหยียบห้อยเนาะตอนนี้คะแนนสองสองเสมอแล้วตอนนี้เนาะปู้คำแสงบอกบ่น้อยหน้าไผเพิ่นว่าตบมือแปะแปะ เอ้าเสิร์ฟ โอ้ยคำแสงว่าเสิร์ฟออกได้จังใดว่าตั้งใจเสิร์ฟคักๆออกไปว่าคะแนนสามสองเอาก้อยเสิร์ฟ
เชื่อแต่ใช่มันนี่
กรรมการก็เริ่มจะเป็นหวัดเป็นไอ <laughs> บ่แม่นโควิดดอกพี่น้องเอ้ย คะแนน สามเท่าพุ่นน่ะตบมือบลาบบลาบ เสิร์ฟ คะแนน สี่สามอากอยนำไปแล้วหนึ่งคะแนนตอนนี้เนาะ ฮู้ ผลย่างคืมเสด็จปลาเผาซื้อใหม่เพิ่นนำไปแล้วหนึ่งแต้มเอาอากอยเสิร์ฟสี่สามแล้ว โอ้ยเกือบเหยียบเขาเบ้าตาคำแสงกูรอคำแสงลบไป สุยไปหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าคะแนนห้าสามอากอยเสิร์ฟ เริ่มแล้ว
โลดคุณทายเหยียบมึงนี่มา
มาก็มาก็มาจิกใส่จิกใส่อุ้ยเกาะมาได้เกาะมาได้ฮอดคำแสงคำแสงตั้งมาตั้งมาเหยียบใส่ตาอากอยเหยียบห้อยอุ้ยบ่อุ้ยเหยียบห้อยออกไปแล้วเพิ่นว่าคะแนนหกสามฮะ
ส้นกินเห็นบอก
เห็นส้นมาดีดเพิ่นว่าเนาะคะแนนหกสามอากอยเสิร์ฟ เอ้าจังได๋กันแน่เนาะพี่น้องเนาะ การพนันก็เป็นสิ่งบ่ดีเพิ่นว่าแต่ก็ยามันก็ดีอยู่คำซีได้กินฟรี <laughs> เงินกินกันความสัมพันธ์นี่คือเก่าเนาะเพิ่นว่าเนาะเอ้าบ่มีมีแท้และศัตรูที่ถาวร คะแนนเท่าไหร่เลยลืมเลย สี่หกเนาะ เหียบห้อยคะแนนเจ็ดสี่อากอยนำไปแล้ว ตอนนี้สามหน่วยเพิ่นว่าเนาะยิ้มเป้ยๆจนแขวแห้ง <laughs> ฮู้เฮ็ดเซิร์ฟ
เฮ็ดแต่หมู่มันเมื่อยเลยฮะ
เหยียบใส่ตาก้อยเหยียบห้อยผู้คะแนนห้าเจ็ดคำแสงเสียบขาดเซิร์ฟตั้งมาตั้งมาตั้งมาหัวต่ำเอาหัวต่ำกลับคืนมาออกไปแล้วเพราะว่าคะแนนแปดต่อสี่นำไปแล้วสี่แต้มอากอยหยิกคิ้วใส่คำแสงท่าไทยมึงจะเอาจังใดกับกูแล่นใส่กันเลยไปเดี๋ยวเอ้า
คักเลยครับ
เอ้าเหียบห้อยคะแนนตอนนี้ห้าแปดแมนบอกคำแสง
หาแปดกูง่ายสามหน่วยได้
ห้าแปดเนาะเอ้าคำแสงเสิร์ฟฮู้
สวน
เอาหัวมาตั้งมาแล้วตีนเกาะไปอุ้ยอากอยว่าอยากเซ็งอันซีเรียสให้ตัวเองพอโอยไปหน่อยหนึ่งคะแนนหกแปด <laughs> คำแสงว่าจังไหนเกมนี้สิกินได้บ่เพิ่นว่าเสิร์ฟมาฮู้เริ่มออกเริ่มออกทางเวียงจันทน์แล้วโอ้เจอส่วนมาดีดของคำแสงอากอยปีดกลับคืนบ่อข้ามเนาะคะแนนเจ็ดต่อแปดเอ้าตีตื้นขึ้นมาแล้วคำแสงตอนนี้เอ้าเป็นจังใดเป็นจังใดก็เบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะฮู้เริ่มจะเกาค้างเกาหยังแล้วตอนนี้อากอยเริ่มคิวจูกันแล้วตอนนี้เนาะจังใดกันแนวเนาะเงินกินกันความสัมพันธ์ยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออากอยตั้งมาตั้งมาคำแสงกักอุ้ยลิ้นพันบ่ละภาคนำบ่ทันเหียบห้อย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 เหยียบใส่ตาครับอากอยอู้คะแนนตอนนี้แปดแปดเนาะคะแนนเสมอแล้วตอนนี้เนาะตีตื้นขึ้นมาแล้วเอ้าไผสิเป็นไผก็เบิ่งไปนำกันเนาะเพิ่นว่าเนาะเอ้าคำแสงเสิร์ฟ
ออกแล้ว
ว่าจะได้เป็นจังไดลูกนี้เป็นจังไดลูกนี้จิกใส่คำแสงคำแสงเกาะได้อุ้ยเพิ่นว่าเป็นจังไดเป็นตีนหีหัดเพิ่นว่าได้
ฮีไฟฮีไฟ
<laughs> จังหวะเด้อตอนนี้เด้ออันนี้ก็ผู้เกี่ยวก็สิเห็นเองเอ้ามาคะแนนเก้าแปดอากอยเสิร์ฟเหยียบอุ้ยเกาะมาเกาะมาเราออกไปแล้วลูกนี้นอกบ่ได้แต่ฟาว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 คะแนนเก้าเท่าเนาะโต๊ะมือบลับบลับปู้จังว่าสูสีเนาะคู่นี้เนาะคันกับสีเข้าไปจังว่าขาดลอยจิกใส่คำแสงเกาะขึ้นมาได้อุ้ยเสียดายมาฮอดกรรมการเอาซอยเพิ่นว่า
คะแนน
คะแนนศูนย์แปดศูนย์เก้าวะเออเสิร์ฟลงลงลืมลืมบ่อยากเป็นตากล้องบ่อยากเป็นกรรมการงามบ่ของยานี่ฮะ
เอามาตามเส้นบ่เอา
ป้าตามเส้นได้พี่อย่าขี้รักกูกูไปก่อน
ตำเส้นบ่ของยานี่
มาตามเส้น
ตำเส้นแล้วออก
บ้ามันอยู่ทางใน
หมอคำแสงคำแสงไป
มันอยู่ทางใน
ว่าแต่ว่าแต่ตามเส้นเนาะ
ตำเส้นนี่
มันอยู่ทางใน
อ่าสมานฉันท์เนาะเอ้าคำแสงเสิร์ฟ
เป็นบ้า
คะแนน ศูนย์เศร้าเนาะ
เป็นบ้าตามเส้น
คะแนนคะแนนศูนย์ศูนย์เสียว
เออคลิปถ่ายอยู่ มากูจะประจานมึง
เอ้าคะแนนศูนย์ศูนย์เนาะคำแสงเซิร์ฟ
เส้นแล้วออกป้าเส้นเส้นใน เส้นในว่าจะตั้มลูกบอลโอ้
เอาคะแนนศูนย์ศูนย์คะแนนศูนย์ศูนย์เนาะ ปีนใส่แล้วเอาก้อยจากให้แห้งตอนนี้มาเพิ่นว่า
โอ้ยกระปกอง
เอาคะแนน
เป็นบ้า
หนึ่งศูนย์เนาะ คำแสงนำไปแล้วหนึ่งคะแนนตอนนี้เนาะ
มันตั้มอยู่นี่
อู้เถียงกรรมการใบเหลือง
สิบพันผู้ใดเสียสิบเหรียญ
เออกระสร้างมัน อ้าวหนึ่งศูนย์เนาะคะแนน สิบเอ็ดต่อสิบ ตั้งมาตั้งมา มามา มามาไผสิเป็นไผเหยียบใส่หัวครับโอ้ยเหียบห้อยเหยียบห้อยโอ้ยคะแนนหนึ่งต่อหนึ่งเพิ่นว่าเนาะตอนนี้เริ่มมีห้อยยิ้มขึ้นมาแล้ว บ่มีการโกงเนาะเพิ่นว่าเนาะ ข้าวแบบไว้ใสสะอาดเอ้าเงินกินกันก่อนยังพันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเปลี่ยนมุมก่อน
ออก
ออกบ่
มึงโกง
คะแนนสองหนึ่งอากอยเสิร์ฟ
สามหนึ่ง สามหนึ่งด้วยดิ
อืมเฮ็ด หัวต่ำหัวต่ำบ่รอดบ่รอดบ่ว่าคะแนนสองสองเนาะเอ้า
โกง
อีกสามหน่วยเอ้า
กันนะโกงโลดโกงกูนี่
เฮ็ดเว้าบ่แล้วจักเทื่ออันนี้ก็ได้
ต่ำทางในสามเหลี่ยมกรรมการยังทำหนักเตะ
คะแนนสามสามไปไป หัวจิกลงไปใส่กับแสงฟาวลูกนี่เนาะสี่สามบ่ว่า
โกงกู
มามา อ่ะเนาะตอนนี้คะแนนสิบสี่ต่อสิบสามเนาะ ถือว่าอีกหน่วยเดียวคำแสงสีจะกินขาดลอยไปแล้วเอาก้อยสีตีตื้นขึ้นมาได้บ่เพิ่นว่าคำแสงเซิร์ฟ
โอ้จะพ่ออยากกินน้ำเป๊ปซี่น้ำมัน
เออเอาเฮ็ดตั้งมาได้บ่ตั้งมาได้บ่ฆ่าได้บ่ฆ่าได้บ่
จับลักกับ
ฆ่าได้บ่เรียบร้อย
ข้าว่ากูจับ
บ่มีการจับลักเด้อตัวนี้ คะแนนสิบสี่ต่อสิบสี่ไปสามเพิ่นว่า
กูจับลักบ่กิน
บ่บ่
อ่ายังสติมึงอย่าท้ามันบ่ดิหาสี่
ต่อถึก
มันก็พอข้าง
มาเสิร์ฟเสิร์ฟ ไปสามเนาะคะแนนศูนย์มา ไปสามหน่วย จิกใส่ตากอยพอหน่อยเรียบร้อยบุเยี่ยมห้อยออกไปแล้วตอนนี้คำแสงนำมาหนึ่งคะแนนต่อศูนย์คำแสงเสิร์ฟ ทางมาทางมาจิกอุ้ยวิดไปหน่อยหนึ่งพอว่า เอาตั้งมาเอาก้อยตั้งมาตั้งมาทางมาใส่คำแสงคำแสงจะเอาได้บ่เอาได้บ่ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วเอาก้อยตั้งมาตั้งมาตั้งมาหัวต่ำไปแล้วเรียบร้อยอุ้ยคำแสงเหนียวหลายพอดเราคิดว่าตั้งเม <laughs> <laughs> ปิ่นสมัครข้างเอาก้อยเอาต่อ <laughs> เอาเฮียมห้อยเฮียมห้อยโอ้เหนียวไรเอาก้อยจิกใส่ตาคำแสงโอ้ยคะแนนหนึ่งศูนย์เออหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง คะแนนหนึ่งหนึ่งตอนนี้เนาะปู้ถือว่าแมตช์นี่จะเป็นแมตช์ล่างตาภาษาเนาะแมตช์หยุด
หนึ่งต่อหนึ่งแม่นบ่
แมตช์หนึ่งต่อหนึ่ง
มึงอย่าโกงกูมึงหักกรรมโกง
คะแนนแบบหยุดโลกหยุดโลกเนาะ
กรรมโกงบ่แม่นกรรมการ
ใบแดงออกไปเลย
อย่าเที่ยงกรรมการตี กูยังบ่เที่ยง
<laughs> มา เซิร์ฟ คะแนนหนึ่งหนึ่งเนาะ ไผสิกินไผเบิ่งนำกัน ก็มาก็มาก็มาอุ้ยตอนนี้คำแสงไปสองต่อหนึ่งแล้วเนาะอีกหน่อยเดียวสิปิดเกมแล้วเอ้าคำแสงเซิร์ฟ อากอยสิสามารถเฮ็ดโอ้ยเหียบห้อยกินไปแล้วแบบงามๆเนาะกินแบบตาบอดเลยแบบนี้นะ
กูโกงกูหาบ่
<laughs> ตำลักจนสิล้มบ่ว่าเนาะเอ้า
เสียสิบพันนี่แหละกู
เป็นจังได อันน่ะ
ได้สิบพันท่านผู้ชม
เป็นจังได
บุเรียนน้ำ
โอ
ถือว่า
้
ถือว่าโอเคสำนี้เนาะ
โกงโกง
แข็งแรงเนาะ
ได้เลย
ถือว่า
ถือว่า
โอเคเด้อเป็นจังไดเจ้าเอาก้อย
มึงโกง
ถือว่าแชมป์สนามใจอย่าอย่าไปอคติกัน
โกง
อย่าอคติกันเนาะ
เป็นจังไดทางนี้เอ้าเสียแล้วบ่ยอมเสีย
โกงกู
เป็นจังได
สิบพันเนาะ
สิบพันโกงเว้ยจู่ๆบ่อยากกินแบบสิบ่บอกให้เอาซื้อ
เออ เอาเนาะท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็มีอย่างไรเนาะ
โกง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 
จบไว้สำนี้ท่านผู้ชมเฮา เป็นว่าเป็นแชมป์ของสนามบ้านสนามใจเนาะ
อันนั้นท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้
บ่พอใจบ่พอใจ
ผมพอใจแล้วไปเลย
เอาคลิปนี้เราก็สิจบไว้สำนี้เนาะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม บายอินเสิร์ตอินเสิร์ต เสิร์ตเออ